โห น่ากินมากเลยอะไหนลองชิมซิ โอ๊ยอิ่มจังเลย จะว่าไปก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่เสียดายจานละตั้ง150ให้ก็ให้นิดเดียว เก็บก็เก็บตั้งแพง แถมยังมันอยู่ข้างทางแบบนี้ ถ้ามีห้องแอร์นะ จะไม่ว่าเลย แบบนี้นี่ตั้งใจจะโกงกันใช่ไหม ได้ เดี๋ยวป้าเนี่ยต้องเจอแบบฉัน เก็บตังค์ก่อนทำให้ฉันชิ่งไม่ได้งั้นเหรอ นี่ อยากจะโกงงั้นเหรอ อันนี้ฉันก็อยากได้ เอามานี่ โอ๊ย
อะไรของเธอเนี่ย
ก็อันนี้ฉันจะเอา นี่เอามานี่ อันนี้ฉัน
อันนี้ของฉัน
ให้เอามาว้าย
ฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วใครบอกให้แกมาแย่งฉันล่ะ ถ้าแกไม่แย่งฉันเนี่ยแกจะเลอะแบบนี้ไหม
อันนี้มันของแม่ค้าเขา
ฉันจ่ายตังค์แล้ว เพราะงั้นของทุกอย่างเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์
แม่ค้า
ไม่ต้องเรียกแม่ค้าหรอก ฉันเห็นว่าแม่ค้าเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วจ้า เพราะงั้นเรียกไปแม่ค้าก็ไม่ได้ยิน
เธอนี่มันนิสัยแย่จริงๆเลยอะ
No สน no care นี่ ทำไมอาหารจานนี้มันห่วยแตกหมาไม่รับประทานแบบนี้ล่ะคะ
มันจะรสชาติห่วยแตกหมาไม่รับทานได้ไงฮะ คนก็ตั้งเยอะแยะเขาก็บอกว่าอร่อยกันน่ะ อย่าบอกนะว่าจะมาหลอกกินฟรีอ่ะ จานเนี่ยพิเศษ100 บาทจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่ฉัน
อย่ามาแถ จะมาหลอกกินฟรีใช่ไหมฉันไม่ให้แกหลอกหรอกนะ เร็วจ่ายมาถ้าไม่อยากมีปัญหา
แกกำลังขู่ฉันอยู่เหรอ แกคิดว่าแกเป็นใคร แกคงรู้จักฉันน้อยไปสินะ ฉันจะทำให้แกรู้ ฉันเป็นใคร
นี่แกจะมาหลอกกินฟรีฉันแล้วก็ทำลายข้าวของฉันอย่างนี้ได้ไงอะฮะเฮ้ย
นี่ฉันว่ายายคนนี้แหละที่คนในตลาดเขาลือกันว่าชอบไปป่วนร้านนั้นร้านนี้แล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะแถมยังทำลายข้าวของเขาอีกอะ
ลูกเต้าเหล่าใครเมียใครเนี่ยนิสัยแย่จริงๆเลย
คนแบบเนี้ยสักวันอะเจอคนจริงแล้วจะโดนดี
ขอให้เวรกรรมเนี่ยมันมีจริงคนแบบเนี้ยต้องได้รับการสั่งสอนไปอยู่สังคมที่ไหนเนี่ยก็ไม่รอดหรอกสาธุขอให้พระลงโทษมันอย่างหนัก วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
ฉันเอากะเพราหมูกรอบแล้วกันจ้ะ
ได้เลยจ้ะ
อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่าใช้อ่ะ
อันนี้ก็น่าใช้ อันนี้ก็น่ากิน
เดี๋ยว ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะป้า ถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม กินไหมล่ะป้า
คนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
แล้วนี่ป้าเป็นเจ้าของเหรอสารแหน่จัง
เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอคนแบบนี้แหละ ไม่เคยพบไม่เคยเจอ
นี่ป้าก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวฉันก็ซื้อแต่ขอลองชิมก่อนไม่ได้ยังไงแต่ว่าตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจละ ป้าน่ารำคาญฉันไม่กินมันละ
มารยาทมีไหม ทำของร้านเข้าสกปรกแบบเนี้ย ถ้าไม่กินน่ะ ก็แค่หยิบของแล้วก็ไปจ่ายเงินแค่นั้นเอง ไม่เห็นจะยุ่งยากเลย
มันหนักหัวป้ามากเหรอป้าว่างมากเหรอถึงมาสารแหน่เรื่องของคนอื่นเขาอะ
เรานี่สงสัยจะเป็นโรคจิตจริงๆนะ ไปหาหมอมั่งนะ
โรคจิตเหรอ โรคจิตตรงไหนกัน เฮียจ๊ะ พอดีว่าตอนนี้ฉันกำลังตกงานอยู่อะจ๊ะเฮียพอจะมีงานให้ฉันทำไหมจ๊ะ
แกพูดว่าไงนะ แกมาของานนั่นเหรอ แกรู้ไหมแกทำอะไรไว้กับฉัน ออกไปเลยนะ ออกไป ไสหัวออกไป ยังจะอยู่อีก ออกไป
วันนี้เอาคะน้าหมูกรอบนะจ๊ะ
นี่ป้าร้านฉันเนี่ยก็มีตั้งหลายเมนูกินแต่คะน้าหมูกรอบอยู่นั่นแหละไม่เบื่อบ้างหรือไงฮะ
ไม่เบื่อหรอก ไปทำมาเถอะนา
จ้า แป๊บนึงนะป้า มาทำไม
ตอนนี้ฉันตกงานนะจ๊ะแล้วเงินที่ฉันเคยมีติดตัวก็ไม่เหลือเลยสักบาทฉันพยายามหางานแล้วแต่ฉันก็ยังหาไม่ได้เลยที่ฉันมาวันนี้ฉันอยากจะมาขอข้าวกินนะจ๊ะ ทำข้าวให้ฉันสักจานเถอะนะจ๊ะ
ฉันเจ็บแล้วจำใครทำอะไรฉันไว้อะฉันจำหมด เวรกรรมมันตามมาทันแล้วสินะ ไปขอกินร้านอื่นนู่นนะร้านฉันนั้นไม่ทำให้ไป
แต่ว่าฉันหิวมากเลยอะฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ทำข้าวให้ฉันกินเถอะนะ
ก็บอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้สิ มันเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป
ใจเย็นๆก่อน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวป้าเลี้ยงน้องเขาเอง ไปทำให้เขาก่อนปะจานหนึ่ง
นี่ป้า ป้านี่ยอมคนอีกแล้วนะจำไม่ได้เลยไงว่าเขาทำอะไรกับป้าไว้บ้างอะ
ไปเถอะ
ฉันให้ได้แค่นี้แหละ ถ้าอยากจะเลือกกินอ่ะ กินร้านอื่น
ขอบคุณนะจ๊ะ
คนแบบนี้สมควรที่จะต้องได้รับบทเรียนด้วย คิดว่าจริงไหม
จริงค่ะป้า
ข้าวเปล่าจานนี้ ก็เหมาะกับเขาแล้วแหละ
คุณไก่คะ อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรเหรอคะ
อ๋อ เมนูพิซซ่าเสียบไม้อ่ะฉันคิดขึ้นมาใหม่พอดีว่าลูกค้าร้านเราอ่ะสั่งพิซซ่าเยอะมากเลยแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาไม่อยากมือเลอะอ่ะ ฉันก็เลยทำพิซซ่าเสียบไม้ให้สะดวกกับลูกค้า นี่เวลาเสิร์ฟให้ลูกค้านะเธอทำแบบนี้นะ ใส่อย่างนี้ อย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ ราดซอสมะเขือเทศ ราดมายองเนสตามด้วยออริกาโน เป็นอันเสร็จเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ เดี๋ยวเธอเก็บของที่รกบนโต๊ะให้เรียบร้อยนะฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
อร่อยมาก
คุณด้าคะ
อะไร ทำไมนี่ฉันจะกินไม่ได้หรอฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ ทำอะไรอ่ะหัดเจียมตัวซะบ้าง
แต่ว่านี่มันเมนูใหม่นะคะ คุณไก่เพิ่งทำเลยนะคะ
นี่ เธอเป็นแค่เด็กใหม่อย่ามาสะเอะสอนฉัน ถ้าเธอสอนฉันมากๆเนี่ยระวังเธอจะถูกไล่ออกให้รู้บ้างว่าใครเป็นใคร
อ้าว แล้วทำไมพิซซ่าในจานนี้หายไปอ่ะเธอกินไปใช่ไหม ใครอนุญาตให้เธอกินนี่มันเป็นพิซซ่าที่ฉันจะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะ ใช้ไม่ได้เลย ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
ไว้ใจไม่ได้เลย
นี่ฟ้าใส เก็บจานโต๊ะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปล้างจานในครัวให้ฉันด้วยนะ
แต่ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟนะไม่ได้เป็นพนักงานล้างจานอะ
นี่พูดแบบนี้ได้ยังไงฮะฉันเป็นรุ่นพี่เธอนะเธอเดี๋ยวเพิ่งมาใหม่ไม่ใช่หรือไงหรือว่าเธออยากโดนดี
ลูกค้าลืมไว้แน่เลยอะเอาไปให้ผู้จัดการ
นี่ เอามานี่นะ
ก็นี่มันเงินลูกค้า
เอามานี่
ฉันจะเอาไปให้ผู้จัดการนะคะ
ก็บอกว่าให้เอามานี่ จะไปให้ผู้จัดการกันไปทำไมก็เราเนี่ยเป็นคนเจอก็ต้องเป็นของเราสองคนสิ
เราสองคนน่ะนะ
ก็ใช่นะสิทำไมเหรอ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกเอามานี่
เอามานี่ฉันไม่ให้
เอาเงินลูกค้า
นี่ เสียงดังโวยวายอะไรกัน เกรงใจลูกค้าโต๊ะอื่นบ้าง
อืม โอ้ย อื้อหือ เมื่อกี้ไม่ฝันเลยนะว่ามันจะอร่อยขนาดนี้อะ
อร่อยมากเลยเนาะ
อืมอืมอืม อืม อืม อร่อยหยุดไม่อยู่เลยแบบนี้
คุณด้าคะอันนี้เงินลูกค้าลืมไว้ค่ะ
พวกเธอสองคนอย่าไปบอกใครเรื่องนี้ล่ะ
แต่คุณด้าคะในเมื่อเจอเงินแบบนี้ค่ะก็ต้องแบ่งกันไม่ใช่เหรอคะ
เธอนี่จริงๆเลยนะ มีอยู่ 3,000 งั้นคนละพันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
นี่ของเธอ
ฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ
งั้นก็ดีถ้าเธอไม่เอาก็ดีแต่ฉันบอกเธอไว้เลยนะถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เธอโดนไล่ออกแน่เธอก็รู้นะว่าฉันเป็นผู้จัดการทำอะไรได้บ้าง ส่วนอันเนี้ย ก็เป็นของฉันละกัน
<gasps> เขาให้เงินแกฟรีๆเนี่ยแกก็ไม่เอาแกนี่มันโง่จริงเลย
คุณไก่คะเรียกพวกเรามาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ มีลูกค้าแจ้งว่าทำเงินหายไว้ที่ร้านเราอ่ะมีใครเจอเงินบ้างไหม
ถ้าลูกค้ายืนยันว่าทำเงินหายที่ร้านเราจริงๆด้าว่าจะต้องเป็นเด็กเสิร์ฟใครสักคนที่เอาไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงด้าเร่งตรวจสอบให้นะคะ
ได้ฉันต้องการคำตอบภายในวันนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ คิวเอาเงินคืนมา
ค่ะ
ฟ้าใส เธอเอาเงินทั้งหมดนี่ไป แล้วก็ไปยอมรับผิดกับคุณไก่ว่าเธอเป็นคนเก็บเงินพวกนี้ไว้
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ยผู้จัดการเขาก็คงให้เธอพ้นสภาพจากการเป็นเด็กเสิร์ฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ เธอก็คงจะรู้นะว่าฉันอะทำอะไรกับเธอได้บ้าง ไป คุณไก่คะ
ว่าไง
ฟ้าใสเนี่ยเป็นคนเจอเงินแล้วก็เก็บเงินพวกนี้ไว้กับตัวค่ะ
ใช่ค่ะคุณไก่ไล่มันออกเลยค่ะ
คุณไก่คะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะที่หนูทำไปก็เพราะว่า
ก็เพราะว่าโลภมากอยากได้เงินของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไงล่ะคะ
ฉันคงทำงานร่วมกับฟ้าใสไม่ได้แล้วล่ะค่ะคนไม่ซื่อสัตย์แบบนี้ต้องโดนไล่ออกค่ะคุณไก่
ความจริงทั้งหมดอะ ฉันน่ะเห็นเงินก่อนจริงๆค่ะ แล้วคิวก็มาแย่งเงินฉันไป บอกว่าจะเอาเป็นของตัวเองผู้จัดการก็เดินมาพอดีค่ะ ทีนี้ ฉันก็เอาเงินให้ผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าจะแบ่งเงินกันแต่ฉันไม่ได้เอานะคะ แล้วก็ยังขู่ฉันอีกค่ะว่าจะไล่ฉันออก
ไม่จริงนะคะคุณไก่ยายเนี่ยเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟที่เพิ่งมาทำงานใหม่โกหกคุณไก่ชัดๆเลยค่ะ คุณไก่คิดว่าคุณไก่ควรเชื่อใครเหรอคะ
ใช่ค่ะนางนี่มันโกหกค่ะคุณไก่
แต่ผมรู้ครับคุณแม่ ว่าใครเป็นคนเอาเงินไป
ฮะ คุณแม่
นี่ ลูกค้าที่นั่งอยู่โต๊ะนั้นนี่
ฟุก นี่ลูกกลับมาจากอังกฤษแต่เมื่อไหร่อ่ะแล้วทำไมไม่ให้แม่ไปรับล่ะลูก
คือว่าผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับเห็นคุณแม่บ่นว่าช่วงนี้ กิจการไม่ค่อยดีขาดทุนบ่อย แล้วผมก็ได้ทราบสาเหตุจากการทดสอบพนักงานในร้าน แล้วก็ทดสอบผู้จัดการคนนี้ และผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมเป็นคนเอาเงินไปไว้ใต้จานเอง แล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ว่าผู้จัดการคนนี้แบ่งเงินกับเด็กเสิร์ฟคนนี้
มีอยู่3,000งั้นก็คนละพันแล้วกันเอาไป นี่ของเธอ
ฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ แล้วเรื่องพิซซ่าเสียบไม้ตอนเช้า คุณด้าเป็นคนกินค่ะ แล้วก็มาโทษฉัน
ทำไมนี่ฉันจะกินไม่ได้หรอฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ ทำอะไรอ่ะหัดเจียมตัวซะบ้าง
แต่ว่านี่มันเมนูใหม่นะคะ คุณไก่เพิ่งทำเลยนะคะ
เธอเป็นแค่เด็กใหม่อย่ามาสะเอะสอนฉัน ทั้งหมดที่ฉันทำไปอ่ะเพราะว่าฉันไม่ทันคิดอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ทันคิดงั้นเหรอ คุณด้า คุณเป็นถึงผู้จัดการร้าน แต่คุณไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความเป็นผู้นำ ฉันคงเก็บคุณไว้ไม่ได้
คุณไก่คะ คุณไก่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
รวมถึงเธอด้วยคิว เธอเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่เธอเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ไม่มีความซื่อสัตย์ด้วย ฉันก็คงเลี้ยงเธอไว้ไม่ได้เหมือนกัน ออกไปทั้งคู่เลย ฉันไล่เธอทั้งสองคนออก
เธอแท้เลยอะ
ฟ้าใส เธอนี่เป็นคนดีจริงๆนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความซื่อสัตย์ ถ้าเธอผ่านการทดลองงานแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้จัดการร้านแทนด้านะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
คุณแม่ครับ ว่าแต่เมนูพิซซ่าเสียบไม้เนี่ยเป็นไอเดียคุณแม่เหรอครับ
อ่ะแน่นอน เป็นความคิดของแม่เอง
อร่อยมากเลยครับคุณแม่ แบบนี้สามารถเป็น signature ของทางร้านเราได้เลยนะครับ
เออจริงสิเนาะน่าจะเป็น signature ของร้านได้ <laughs> เออจริงจริงจริงว่าแต่ ไปอาบน้ำก่อนไหมกลิ่นแรงมากเลยลูก
คุณแม่แซวแรงเกินไปไหมครับ แต่ว่าผมขอกินพิซซ่าเสียบไม้ของแม่ก่อนได้ไหมพิซซ่าของแม่เอาไปทำให้กินเลยเดี๋ยวนี้
ได้ได้ได้ไปนั่งกินกันไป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 กินไปกิน
ทำให้กินเลยขอหลายๆไม้ด้วยไม้เดียวไม่พอแน่นอน